สวัสดีครับ ผมชื่อน้องภูครับ
ชื่อน้องกูครับ
อายุ 2 ขวบครับ
วันนี้ น้องกูครับ
ผมเป็นเด็กดีไหมครับ เป็นเด็กดีไหมครับ
เป็นเด็กดีครับ
โอ้เป็นเด็กดีครับ ครับผมเยี่ยมมาก
มาทักทายพี่หน่อยสิครับ
เล่นกับน้องค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูชื่อเด็กหญิง Cha anchan อันนี้ก็อยู่ที่บ้านของน้องภูค่ะ น้องภูกำลังเล่นอยู่ค่ะเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะว่าน้องภูกำลังเล่นอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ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 เชิญเล่นตามสบายค่ะ เสียงรบกวนทำไมอะคะไม่ก็ไม่รบกวนนะคะ เสียง
เสียงก็ดังแหละไหม
นิดหน่อยนะคะ เหรอคะ ทำอะไรกันคะ
กำลังใส่ฐานให้เจ้ารถอยู่ค่ะ เจ้ารถไส้แตก
โอ้รถไส้แตก
เอ๊ะ จบเลย
เออตกเลย ให้พี่ปันประกอบให้ใส่ฐานให้ <laughs> ทำอะไร
ที่น้องครู
มันไม่ได้อะแม่
ฮะ
ครับ
ไม่เปิดให้ด้วย
แม่ถ่ายน้องภูไงครับ อุ้ยหยา
ดู
อืมไปแล้วอืมพี่ปันไปแล้วพี่ปันไปแล้ว โอ้ย อืมเอาไปเต้นกับพี่ปัน อ่ะภูไปเล่นกับพี่ปัน อืมไปแล้ว <laughs>
อาจารย์
ไม่ทัน ว่าไงคะ จ้า